ลงไปแล้ว สิบเอ็ด ครับ ชนะ สี่ เสมอ ห้า ครับ ห่างกันทางเสมอครับ แพ้ไป สอง ครับ มีอยู่ สิบเจ็ด คะแนนครับ พบกันทางตลาดน้อยนะครับ ตลาดน้อยนี่อยู่อันดับ หก ครับ ลงไปแล้ว สิบเอ็ด เช่นกันครับ ชนะ สี่ ครับ เสมอ สอง แพ้ ห้า ครับ มีอยู่ สิบสี่ คะแนนครับ คะแนนห่างกันอยู่ที่ประมาณ สาม คะแนนนะครับ แต่จากผลตอนนี้น่าจะเป็นทางด้านสิงห์ขาวครับ ตอนนี้ นะก็ใกล้กับคำว่าแชมป์ไปเรื่อยๆแล้วครับ ตอนนี้เหลือแค่สองแมตช์เองครับทางด้านสิงห์ขาวครับ ทุกๆทีมครับ สำหรับแมตช์นี้สัปดาห์นี้ ของทุกๆทีมเป็นแมตช์สุดท้ายประจำปีนี้แล้วครับ
ใช่ครับก็เดี๋ยวจะมาแข่งอีกทีหนึ่งก็คือปีหน้าเลยครับปีนี้ก็ส่งท้ายปีเก่าแล้วครับ เดี๋ยวลูกฟุตบอลมาในสนามอีกลูกหนึ่งครับ <laughs> เอาเกมกำลังจะเริ่มครับเป็นตลาดน้อยอยู่ในชุดสีส้มครับโอ้โหวันนี้พวกเขา full team จริงๆครับ นานแล้วครับที่ไม่ได้ full team แบบนี้ครับโอ้โหตัวหลักๆมากันครบถ้วนสมบูรณ์เลยครับ ทั้งบอลทั้งนัดครับวันนี้มายืนมิดฟิลด์ตัวกลางครับคู่กันครับสองคนนี้ ไม่ออกครับเตะทิ้งขึ้นมาเออตัวหลุดออกไปแล้วครับ ส่วนทางด้านสร้างดีวันนี้ตัวหลักๆก็แม่ต้องบอกว่ามากันครบเหมือนกันครับแต่ว่าตัวสำรองนี่อาจจะมากันไม่ค่อยครบครับ ผิดกับทางด้านตลาดน้อยครับโอ้โหวันนี้ชุดใหญ่จริงๆครับโอ้ต้องบอกว่าชุดนี้คือชุดที่ได้แชมป์มาเลยครับใน ส่วนของซุปเปอร์ซันเดย์ในฤดูกาลแรกที่พวกเขาลงสนามเอ้าแล้ว แม่จังหวะนี้ผู้สาตูเกือบลั่นเหมือนกันครับสร้างดี วันนี้สำหรับสร้างดีนี่ก็ อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาครับขาดไปบ้างบางตำแหน่งเท่านั้นครับ วิทย์ยังอยู่ครับนี่เป็นตัวทีเด็ดในเกมรุกในช่วงหลังๆของชนะสร้างดีเลยครับทั้งวิทย์ทั้งบาสครับ วันนี้ได้ทั้งหนุ่ยทั้งต๋องมาครับเช่นเดียวกับทางด้านเบิร์ดครับ
โอ้แล้ววันนี้ตลาดน้อยนี่ถือว่าทีมใหญ่เลยครับ
ตัวผู้เล่นที่มักจะเรียกว่าติดภารกิจวันนี้นี่กลับมาหมดเลยครับทั้งบอลทั้ง เรียกว่าทั้งบอลทั้งนัดเลยครับมิดฟิลด์ตัวกลางครับสองคนนี้ สตาร์ทมาใน drop ทางด้าน โต้งทางด้านผู้ไว้ก่อนครับเอาโต้งลงมายืนสามประสานในแนวรุกครับโต้งนัดแล้วก็บอลครับ แหมจะลุยลูกนี้ดูครับไหลเบียดไหลแล้วจังหวะสุดท้าย แหมเป็นโกลคิกเท่านั้นครับผู้ตัดสินมองว่าไปโดนทางด้านตลาดน้อยออกหลังแล้วจังหวะสุดท้าย เป็นตั้งเตะขึ้นมาจากปากประตูครับ
จังหวะกระทบกระทั่งกันก็ขอโทษกันไปนะครับ อย่าไปคิดติดใจกันมากครับ เกมกีฬาฟุตบอลต้องมีบ้างนะครับ อ๋อเริ่มเกมมาขึ้นทางด้านซ้ายครับตองตองนี่ต้องบอกว่ายิงไกลเนี่ยดีด้วยครับเท้าซ้ายนี่ใช้ได้เลยครับน้ำหนักดีครับ
ก็เลย
ไหนขึ้นมาปั๊มลูกนี้โดนสกัดทิ้งครับ
เป็นบอลทุ่มของนั้นตลาดน้อยครับ
อากาศมันค่อนข้างเย็นนะสบายๆเลยวันนี้ บอลไปเองตรงกลางแล้วไม่ผ่านครับแม่ลูกนี้ฟาวครับ
แล้วก็จังหวะนี้ผู้ตัดสินย้อนกลับมาให้ฟาวล์ครับ เอาแล้วมาดูครับฟรีคิกของทางด้าน ตลาดน้อยครับอยู่ที่บอลนี่ก็คือบอลนี่แหละครับ ผู้เล่นที่เรียกว่าอาจจะยิงฟรีคิกดีที่สุดในทีมครับ จริงๆนัดก็ยิงได้ครับแต่คราวนี้ใช้บอลยิงติดกำแพงครับ ป๊อก ป๊อกให้ทางขวาครับนัด ยิงไกลลูกนี้ฉลับยังเป็นของท่านดีครับ บาสวิท วิทโอ้โดนแย่ลูกนี้มาครับมาจากด้านหลังเลยครับนัดตอนนี้จังหวะกระทบกระทั่งกันครับเดินมาขอโทษเพื่อนนี่เป็นตัวอย่างที่ดีครับยังไงต้องขอบคุณด้วยครับ เกมผ่านมาสามนาทีเศษน่าได้ฟรีคิกกันไปคนละลูกครับคราวนี้มาเป็นสร้างดีบ้างครับจะได้ลองลุ้นครับ โอ้ถ้าเหลี่ยมแบบนี้เท้าขวาน่าจะเป็นบาสครับ
อยู่คนเดียวแล้วครับบาสลองยิงลูกนี้ก็แม่ผู้สาประตูรับได้แล้วเล่นเร็วเลยครับเพื่อมาให้ทางด้านบอล ตัดออกทางด้านขวาให้ครับนัด นัดรอครับแม่รอบอลแล้วลูกนี้โอ้โหบอลมันตามมาช้าแล้วครับ
จังหวะให้บอลนี่มันย้อนนิดนึงครับ เบือกเปิดเปลี่ยนแกนทางซ้ายแม่แม่นด้วยครับบาสคนเดียวครับบาสเปิดฉลับเอาแล้วให้มาไม่ดีครับจังหวะสองต้องไปเกี่ยวมาได้ครับตลาดน้อย สับซ้ายสับขวาอยู่ดูครับหาเพื่อนตัวส่งอยู่บอลสั้นๆครับ แล้วกลับไปตั้งกันใหม่ครับป๊อก
ตรงเนี่ยต้องบอกว่าไวเลยครับข้างหน้าตอนนี้เนี่ยทิ้งไปน่าจะเป็นทางด้านโต้งแล้วครับข้างสนามนี่ยังมีทางด้านหู้แล้วก็ทางด้านบอลด้วยนะ
เอาแล้วจ่ายบอลไม่ดีจังหวะนี้วิทย์แย่ที่บอลครับไม่ฟาวเอาดักมาได้ครับนัดแล้วมือมาจากด้านหลังครับวิทย์
เอาเลยครับด้านหลังก็ปิด
โอ้โหแล้ว ฟรีคิกอีกแล้วครับคราวนี้จะเป็นบอลเหมือนเดิมหรือเปล่า ก่อนหน้านี้ได้ยิงทีนึงแล้วแต่ว่าไปติดกำแพงครับคราวนี้จะได้ลองต่อแก้ตัวอีกครั้งหนึ่งครับบอล วิ่งมายิงแล้วโอ้โห มาตกไปได้ครับจังหวะนี้ยิงนี่เหมือนมาเลเซียยิงไทยเลยครับ
โอ้โหนี่ ทีเด็ดทั้งสองทีมนี้ครับจากลูกตั้งเตะเนี่ยแหละครับ ฝั่งหนึ่งนี่เป็นทางด้านบาสวิทครับอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นทางด้านบอลกับนัทนะครับอ้าวแม่ลูกนี้ออกกลางแขนนิดนึงแล้วทางด้านโต้งฟาวแล้วครับ แล้วเล่นเร็วโอ้โหลูกนี้ จังหวะเล่นเร็วนี่ต้องบอกว่าวิทย์นี่อยู่ใน ส่วนของผู้เล่นทางด้านตลาดน้อยเลยครับ
เอา
อ้าวไม่ดีแล้วครับโดนตัดแล้วทีนี้เป็นทางด้านตลาดน้อยบอลโอ้แล้วดูสร้างดีนี่ลงไปรับทั้งทีมเลยครับ
ต้องบอกว่าเริ่มเกมมานี่เป็นตลาดน้อยครับครองบอลได้ เยอะกว่าครับ ดูครับตั้งกันใหม่ครับเดียว ตัวทีเด็ดของทางด้านสร้างดีครับโอ้โหแล้วดูยิงครับ อุ้ยบอลครับนี่ดูที่แกตั้งใจยิงแบบอยู่กลางสนามนี่ยิงดื้อเลยครับ
โอ้ เนี่ยครับไม่มีใครเข้าเจาะไม่ได้ก็ยิงไกลนะครับ
ตัวทีเด็ดของทางด้านสร้างดีคือวิทย์กับบาสนี่ต้องบอกว่ายังไม่ได้ลองส่องเน้นๆเลยครับ
ก็ต้องไม่ประมาทเหมือนกันนะทางด้านตลาดน้อยครับแม่ยิงไม่เข้าเดี๋ยวบางทีโดนทางด้านวิทย์กับบาสนี่ความเร็วสูงเหมือนกันครับ
ใช่ครับแล้วเป็นตัวทีเด็ดเลยครับเอาหนักทั้งคู่ครับทั้งวิทย์ทั้งบาสต้องบอกว่านี้ยังไม่ได้ส่องครับโอ้โห เป็นตลาดน้อยวันนี้โอ้โหเล่นด้วยความมั่นใจเลยครับตัวผู้เล่นกลับมาฟูลทีมอีกครั้งหนึ่งครับ
ได้ แล้วต้องบอกว่าทั้งคู่นี้ยังอยู่ในเส้นทางในส่วนของ เอฟ เอ คัพอยู่ด้วยนะครับเดี๋ยวกลับมาหลังจากหลังปีใหม่เนี่ยเราจะ เริ่มทำการแข่งขันในส่วน เอฟ เอ คัพด้วยครับ
ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับโอ้โหบอลนี้ลงมาต่ำทีเดียวครับพยายามเชื่อมบอลจากหลังไปหน้าครับนัด วันนี้เล่นเหมือนไม่มีหน้าเป้าเลยครับทางด้านตลาดน้อยครับดูครับเล่นมาสามคนนี่เหมือนเล่นมิดฟิลด์ทั้งสามคนเลยครับถอยลงต่ำครับ
โอ้สงสัยก็ต้องจังหวะยิงไกลบ้างนะครับจ่อไม่เข้าลองชิปมาลูกนี้เข้าครับทางด้านตรงเก็บได้ครับให้มาไหนทางด้านซ้าย เพื่อนเรียกโอ้โหแล้วเก็บเข้าไปใกล้เกินไปครับบอลให้มาโต้ง โต้งต้องแก้ไขครับแล้วลูกนี้วิทย์เบียดได้ฟาวครับแม่วิทย์กลางแขนเหมือนกันครับลูกนี้
โอ้โหผู้ตัดสินให้ฟาวกับทางด้านตลาดน้อยอีกครั้งหนึ่งครับจังหวะตอนแรกเท่าไหร่เป็นไหลมือไม่กลางออกมานี่ผู้ตัดสินก็ให้เล่นต่ออยู่แล้วครับแต่ว่าจังหวะนี้ วิทย์นี่มือกลางออกมาครับ
กลางออกมานี่ฟาวเลยครับ
โอ้โหตลาดน้อยเล่นเร็วครับคราวนี้ไม่ยิงเข้าไปครับป๊อกป๊อกขยับอยู่แล้วทิ้งขึ้นมาไหน ไปเองก็ต้องขวาไม่ผ่านแล้วดูแล้วเตะทิ้งมาอาจะสวนกลับบ้างครับกระจกโอ้โหตอกว่าจังหวะนี้ไม่ดีครับ ตีหนุนอีกทีนึงข้างหน้ามีวิทย์ครับคนเดียววิทย์เปิดขึ้นมาแล้วบอสจิ้มโอ้โหนี่ครับสองว่าสารของเลยนะท่านดีครับ
สองคนก็พอครับทางด้านสร้างดีครับแนวรุกนี่ใช้ไม่ต้องเยอะครับเบี้ยวเข้าทางสองแล้วแม่ยิงนี้ยิงอัดครับ บอลยังไม่ออกอ้าวสุดท้ายไปสะดุดขาตัวเองออกครับ
โอ้โหแล้วเป็นเตะมุมแล้วครับทางด้านขวาครับ อ่าได้ลุ้นจาก corner kick มากครับสร้างดีครับเอาซ้ายของวิทย์น่าจะทำงานหรือเปล่าจริงครับนั่นครับแล้วโป่งลูกนี้ไม่ได้ครับแหมฉลับหัวนิดนึงเอาไกลเป็นดีครับตลาดน้อยบอล แม่จะติดเครื่องลูกนี้บอลไม่เป็นใจครับ
แหม ทางด้านโต้งเป็นคนหยุดบอลก่อนตอนแรกแล้วจะตามเข้าไปทีบอล อ๋อยังอยู่ในด้านครอบครองด้านตลาดน้อยครับดูว่าจะเจาะยังไงครับตอนนี้ตรงกลางเนี่ยแน่นไปหมดเลยครับเนี่ยเรามองจาก top view นี่เรารู้เลยครับ
ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับนัดโอ้โหนัดนี่ดูครับไปแทนตำแหน่งของป๊อกเลยครับบอลยิงโอ้โหดูครับ ถ้ายิงนี่ต้องบอกว่าเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเลยครับจังหวะจะโดนบอลนี่หลังงอขึ้นมา
โอ้โหนี่เต็มข้อแล้วเนี่ยก้มหน้าแล้วก็ยิงเต็มเท้าครับยิงดีครับทั้งสองทีมนะครับทั้งวิทย์บาสบอลครับ
ใช่ครับ
โตก็เป็นคนหนึ่งที่ยิงค่อนข้างดีเหมือนกันครับ
โอ้ทั้งสองทีมนี่มีผู้เล่นที่เท้าหนักๆหลายทีมหลายคนเลยครับ
ผู้สาวตู้นะครับวันนี้น่าจะหนักหน่อยแล้วครับ โต้งไหลเข้ามาตรงกลางลูกนี้อ้าวแม่วิทย์เข้ามาซ้อนดักไว้ได้ครับ บาสบีบออกไปทางด้านซ้ายครับต๋อง ต๋องแตะเข้าซ้ายยิงบ้างครับแม่ต๋องนี่แบ็คจอมเร็วเหมือนกันครับ
โอ้โหไม่ตรงกรอบแล้วเล่นเร็วครับตลาดน้อยแม่ วันนี้ต้องบอกว่าพวกเขาไม่มีดึงเลยครับโอ้โหจังหวะบอลเคลื่อนขึ้นหน้านี่ถือว่า พยายามทำให้ฟุตบอลเนี่ยขึ้นหน้าให้เร็วที่สุดครับสำหรับตลาดน้อย
ต้องบอกว่ามีผู้เล่นสำรองด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ปล่อยให้เต็มที่ครับ ไม่ไหวก็เปลี่ยนตัวได้ครับที่เปลี่ยนได้ทั้งหมดห้าครั้งนะครับครั้งหนึ่งแค่แค่คนเดียวนะครับ นับเป็นครั้งนะเป็นคนครับเปลี่ยนเข้าเปลี่ยนออกได้ครับนัดสายลองยิงบ้างลูกนี้ฉลับนะโอ้โหเบี้ยวนี่โผล่ขึ้นไปอยู่ด้านหน้าแล้วกลายเป็นไปบังเหลี่ยมเพื่อนเฉยเลยครับสอง ยิงลูกนี้ก็ไม่เข้ากรอบครับ
โอ้โหวันนี้ต้องบอกว่าตลาดน้อยนี่ฟูลทีมจริงๆครับ หลายๆเกมพวกเขามักจะมีปัญหาเรื่องตัวผู้เล่นแต่ไม่ใช่เกมนี้ครับโอ้โหเกมนี้มากันพร้อมเพรียงเหลือเกิน
โอ้โหแล้วเกมสนุกครับแป๊บเดียวผ่านครึ่งทางของครึ่งเวลาแรกแล้วครับ โอกาสสองเนี่ยมีพอๆกันทั้งคู่ครับ
โอ้เปิดสวยด้วยครับสร้างดี คืนทางซ้ายครับต๋อง ให้ตรงกลางครับดูครับบาสลงมาต่ำแล้วขวายิงนี่ครับโอ้โหเกือบครับ โอ้โหดูครับเนี่ยบทจะจะได้ยิงนี่ต้องบอกว่าโอ้โหแต่งเองยิงเองลูกนี้บาสครับ
การจัดแต่งระเบียบร่างกายเนี่ยแต่แรกเนี่ยต้องบอกว่า first touch นี่ดีมากครับ
โอ้โหนี่ปล่อยให้บาสได้ยิงแบบนี้นี่เป็นสัญญาณที่ไม่ดีเลยครับสำหรับทางด้านตลาดน้อยครับจังหวะเมื่อสักครู่นี่เกือบแล้วครับ โอ้โหเฉี่ยวประตูนิดเดียวครับ
อุ้ยแล้วให้มาลูกนี้นี่แหละครับสิ่งที่รอฉกแล้วครับโอ้โหนี่เกือบแล้วครับ
โอ้โหจีนี่แม่ไปล็อกจังหวะเมื่อสักครู่นี่ติดอยู่แล้วครับประกบอยู่แล้วครับแน่นๆเลยครับแล้วจังหวะยิงนี่ดูครับวางเท้านี่เสยข้ามคานนิดเดียวครับ
มาถึงตรงนี้แล้วเหมือนรู้แล้วครับแม่โอ้ทำเกมของทางด้านตลาดน้อยนี่คือทางด้านบอลนะครับ แล้วดูพลิกแซงขึ้นมากระโดดโมงแม่ลูกนี้ได้โมงด้วยครับแต่ไม่ผ่านมือผู้รักษาประตูครับอ๋อมีผู้เล่นเจ็บครับเดี๋ยวยังไงทุ่มออกข้างก่อนครับ
เพื่อน เอาน้ำไปดูเพื่อนหน่อยครับ เอาน้ำไปดูเพื่อนหน่อยครับจังหวะโดนขาเข้าไปครับโดน น่าจะโดนทางด้านหนุ่ยนะครับดูเพื่อนด้วยครับจังหวะนี้นะผู้ตัดสินไม่ให้ก็ดูเพื่อนด้วยครับ
บางทีก็ใจเขาใจเราแหละครับ แต่คนบ้านเราอาจจะเจ็บอย่างนี้เหมือนกันครับ
จังหวะกระทบกระทั่งกันก็ขอโทษกันครับ
เอาครับ
เกมฟุตบอลครับ
เอาทุ่มคืนนะเริ่มกันใหม่ครับ เป็นด้าน สร้างดีครับเนี่ยเขาบอลอยู่ครับตะกี้เตะทิ้งให้ครับเพื่อนเจ็บครับ วิทย์ หลงต่ำมาครับลูกนี้เอ้าแล้วจ่ายสวยด้วยครับลูกนี้ อ่านไปเลยครับว่าต้องกางขาออกครับ ตีอยู่ในวงล้อมครับแล้วโดนตัดเลยครับเอาครับพลิกกลับมาบอลแทงมานัดทางด้านซ้ายต้องรอเพื่อนแล้วครับนัดเอาตัวพิง โอ้โหลูกนี้ฟาวแล้วครับเพื่อนผู้ตัดสินให้ครับ
จังหวะจิครับแม่ไปเรียกว่าเข้าพวดครับโดนหลอกไปไปใช้มือเหนียวนิดนึงครับลูกนี้ ผู้ตัดสินยังตาไวครับให้เป็นฟรีคิกกับทางด้านตลาดน้อยครับ จริงๆเมื่อสักครู่ถ้าจีไม่ไม่ไปใช้มือดึงอ่ะข้างหลังจริงๆมีตัวซ้อนอยู่ด้วยครับ
ใช่ครับแม่เป็นทางด้านเบิร์ดแล้วครับวันนี้ขาดไปก็คือทางด้านนาเบิร์ดครับ
ใช่ครับ
มีอาการบาด
ปีกมันซ้ายกันครับ
น่าจะมีอาการบาดเจ็บจากแมตช์ที่แล้วด้วยครับ
โอ้โหแล้วดูครับบอลเอาอีกแล้วครับป่านคราวนี้ง่ายไปครับวิทย์ แต่หลบไม่พ้นครับบาสจังหวะสองเอ้าแม่ดูครับ ไหนให้มาไม่ดีครับป๊อกโอ้โหแม่มงจังหวะนี้ทำได้ดีเลยครับจังหวะแก้ไขครับ
หลังนี่แบบนี้แหละครับ ใจต้องเด็ดเดี่ยวครับโอ้โหแล้วดูนะ เกือบครับ ยกบอลขึ้นมาลูกนี้ถึงด้วยครับบอลเข้าขวากระโดดอีกทีนึงโอ้โหชนคานครับ
โอ้โหนี่ผู้รักษาประตูเซฟสวยๆอีกครั้งหนึ่งครับก่อนหน้านี้ที่บอลได้มงไปเนี่ยก็ไม่ได้เพราะว่าไปติดเซฟผู้รักษาประตูเนี่ยครับเอาลงไหนตอนนี้หลบเราให้ไม่ถึงครับเอายังได้ครับตลาดน้อยตั้งกันใหม่ครับป๊อกโอ้โหดูว่าตอนนี้เป็นตลาดน้อยครับตาหน้าบุกเข้าใส่ครับ
โอ้โหแล้วเพื่อนไม่เติมครับป๊อกชี้บอกทางขวานี่แหละครับโอ้โหอย่างนี้ยังได้ลูกทุ่มครับ
โอ้โหดูแล้วแม่เกือบได้ครับจังหวะเมื่อสักครู่ตลาดน้อยครับจังหวะชิดผู้รักษาประตูเนี่ยยังถอยไปปัดทันครับโอ้โหปฏิกิริยาไวเหลือเกิน
ใช่ครับแม่คนเดียวครับบอลหมายเลขสิบเอ็ดเนี่ยแหละครับจะไปลูกนี้ไม่ผ่านครับบาสสกิดลูกนี้ฟาวครับ
โอ้แล้วจะเปลี่ยนเอาตัวลุกลงอีกคนหนึ่งครับ
หมายเลขเก้าครับแม่
ถอด ถอดนัดออกคนที่ลงมานี่ฮู้ครับกัปตันทีมของตลาดน้อยเลยครับ เดี๋ยวนี้สตาร์ทจากมานั่งสำรองครับปกติก็จะเป็นตัวจริงอีกคนหนึ่งนะครับ
อาจจะต้องเติมลงมาช่วยครับข้างหน้ามีทางด้านบอลคนเดียวครับอาจจะว้าเหวหน่อยครับ
เอาดูครับฟรีคิกครับโอ้วันนี้บอลนี่เป็นผู้รับเหมาก่อสร้างไปเลยครับ เอาทุกลูกครับ
ใช่ครับมุม
เอา
ยิงฟรีคิกโอ้โห
แล้วฉลับโอ้โห เยี่ยมครับกองหลังยังดีไม่ดูครับไปโดน ขาน่าจะโดนบริเวณหน้าแข้งของน้ำเดือนครับ ป๊อกได้โบกลูกนี้แหม่เทคไปโอ้ไม่ตรงกรอบครับนี่ถือว่าเป็นเจ้าเวหาให้คนครับ
อยู่ตรงนี้ในสนามเนี่ยสิบสี่คนเนี่ยป๊อกน่าจะสูงสุดแล้วครับ
รูปร่างสรีระนี่เรื่องลูกอากาศอาจจะเป็นต่อเพื่อนครับ
นี่เท้าซ้ายโอ้โหเจาะมาตรงกลางโดนป๊อกตัดได้ครับให้มาเป็นทางด้านบอลอยู่ตรงกลางดีมาทางด้านขวาโต้งสปีดมาแล้วยิงโอ้โหลูกนี้ไม่เข้ากรอบครับ
โอ้โหนี่ให้นี่รู้กันเลยครับสองคนนี้ครับบอลกับโต้งครับแม่จังหวะให้ไปที่ว่างครับเพื่อนวิ่งมายิงลูกนี้แม่ไม่ตรงกรอบซะอีกครับ
โอ้ปรับแนวรุกมาเป็นสามคนนะตอนนี้ใช้คู่กับทางด้านโต้งเนี่ยยืนตรงกลางครับ ข้างหน้านี่ใช้เป็นด้านบอลทำเลยครับตอนนี้เปลี่ยนเหมือนกันนะทางด้านสร้างดีขยับอาวุธเนี่ยดันขึ้นไปอยู่หน้าเลยครับ แทนที่ทางด้านบาร์ครับอ้าวคู่ลูกนี้ครับแม่โดนสกัดครับอ้าวครับได้ครับได้ลูกเตะมุมครับ
เอาละมาดูว่าจังหวะนี้ corner kick จะยังไงครับ
ข้างสนามจะเปลี่ยนตัวหรือเปล่าครับ
โต้งเนี่ยพยายามจะขอเพื่อนบอกว่าขอลูกนี้ก่อนครับ เพื่อนไม่ให้ครับเอาบอลลงมาครับ มิดฟิลด์ล่างท้วมเลยครับบอล โอ้โหแล้วแตะวิ่งแซงกับบาสเอาแล้วหลุดมาทางซ้ายครับแล้วยิงเละโอ้ไม่ได้ที่ได้ครับโอ้ยชนเสาครับ
โอ้โหลูกนี้ต้องบอกว่าโดนมือผู้รักษาประตูนิดนึงด้วยเหรอครับเซฟแล้วไปชนเสาอีกทีครับ
โอ้โหนึกว่าหายไปแล้วครับเมื่อสักครู่
แตะลงสีเข้าขวาลูกนี้ไม่ยิงครับ มาอีกทีหนึ่งลูกนี้ปาดเข้ากลางแล้วเข้ามือผู้รักษาประตูครับเจฟครับจิ
เอา
ถูไปที่ท้องแล้วครับเดี๋ยวเตะออกข้างก่อนครับ
เอาน้ำให้เพื่อนได้ครับข้างสนามโอ้โหจิ ไหวหรือเปล่าน่าจะไหวแล้วครับเดินขึ้นมาได้แล้วครับ ทุ่มกลับไปให้ครับ ดูว่าบนเส้นแล้วเตะทิ้งเลยครับจังหวะนี้ไม่โดนใครครับ ออกหลังไปเป็นโกลคิกขึ้นมาครับของสร้างดีครับ
เวลาแรกเนี่ยเหลือประมาณสองนาทีนะครับนี่สกอร์ยังไม่มีครับศูนย์ต่อศูนย์ครับ ตัวใหญ่จะนำไปทางด้านเซฟครับผู้รักษาประตูสองทีมครับ
สองโอ้โหจับบอลอ้อมตัวมาสวยครับสองบังอยู่จังหวะนี้ลุยไปได้แล้วเปิดหักข้อมาเอ้ามือไปเหนียวครับโอ้โห
เอาครับแม่
แม่ต่อหน้าต่อตาผู้ตัดสินครับยืนตรงนั้นเลยครับ
ตรงนั้นแหละครับให้ครับ ฟรีคิกแล้วครับทีนี้
โอ้โหต้องบอกว่าฟรีคิกแต่ละทีเนี่ยจะเป็นเหลี่ยมเท้าขวาของบาสตลอดครับวิทย์ยังไม่ได้ลองบ้างเลยครับ
ยังครับเนี่ยยังไม่ได้มุมเท้าซ้ายครับ แต่มุมเท้าขวานี่หน้าที่ก็รับเป็นทางด้านบาสแล้วครับขยับเข้ามาลูกนี้จะยิงเองหรือเปล่าปั่นครับลูกนี้ชนคานอีกแล้วครับโอ้โห ยังไงครับแม่ต้องแนะนำครับแม่ศาลเจ้าอยู่ด้านหลังครับ
วันนี้ดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับจังหวะของบาสครับ อ้าวแล้วมีเสียงนกหวีดครับจังหวะนี้ครับฟรีคิกคราวนี้เหลี่ยมเป็นเท้าซ้ายของวิทย์บ้างครับ
เท้าซ้ายของวิทย์ ก็ต้องก็ต้องเป็นวิทย์ปั่นแล้วครับเนี่ย
เป็นคนเรียกฟาวล์ได้ด้วยครับแล้วก็จะลุกขึ้นมารับหน้าที่ฟรีคิกจังหวะนี้ครับวิทย์ ต่อยเท้าแล้วยิงอัดครับแม่พยายามมองหน้าหลอกครับมองไปที่ในกรอบเขตโทษครับแต่ตัวเองยิงอัดกำแพงครับ เยือกให้มาบาสบาสโดนเล่งแล้วครับดูครับไปต่อทางซ้ายให้มาสวยเลยครับตอง ตองไหลทะลุโอ้โหคนละช่องกับเพื่อนครับ หมดเวลาบาดเจ็บกันหนึ่งนาทีเท่านั้นก็สำหรับเกมในครึ่งเวลาแรกครับ
ช่วงท้ายนี่กลายเป็นหน้าสร้างดีด้วยครับมีโอกาสนี่สองครั้งเลยครับตรงเสาชนคานครับ บอกยกบอลขึ้นมาลูกนี้ฮู้โอ้โหไม่ทันแล้วครับ
เป็นลูกทุ่มของสร้างดีครับหนุ่ยทุ่มยัดกลับไปตั้งกันใหม่ครับตอง ตองสปีดแล้วครับดูว่าตอนนี้ไปได้ครับตองไปต่อครับโอ้ดูครับตองเปิดไม่ทะลุเอาเสาสองติดยกลูกนี้แล้วโดนแขนครับใครครับ โดนแขนทั้งคู่แล้วครับจังหวะนี้แม่
ได้ครับแม่
แต่มันขึ้นอยู่ที่ว่าโดนแขนใครก่อน
ได้ครับแม่ยกมากลายเป็นฟ้องตัวเองเลยครับทางด้านบาส
เล่นเร็วเลยครับสร้างดีเบือเปิดทางซ้ายหนุ่ยพักตกแล้วแม่เหลี่ยมเสียเปรียบครับ คืนกลับมาผู้สาประตูใช้มือไม่ได้ครับตอนนี้ต้องเตะทิ้งครับโอ้โหตลาดน้อยปลอดภัยไว้ก่อนครับ
ถือว่ายังมีสติครับแม่ เป็นบางคนนี่เผลอจับไปเรียบร้อยเลยครับ ครับมันจานป๊อกโอ้โหแล้วลูกนี้จังหวะจับเก็บมานี่อันตรายเลยครับเอ้าโอ้โหแล้วไปเลี้ยงผ่านตรงกลางอันตรายจริงๆครับ ลูกนี้นี่ปั๊มไปที่บอลกันแหละครับ
โอ้โหดูครับแม่
ใช่ครับแม่ลูกนี้ก็ถือว่าปั๊มไปที่บอลเหมือนกันนะครับต้องระวังนะครับแม่จังหวะห้าสิบห้าสิบแบบนี้ครับโบกกันเข้าไปครับ
ผู้ตัดสินนี่ไม่ให้ให้แค่ลูกทุ่มครับแล้วก็หมดเวลาการแข่งขันแล้วครับ อ่าดู